สวัสดีครับ FC มันต้องถอนเรคคอร์ดครับ เอามาเบื้องหลังกันครับมื้อนั้นก็เห็นแล้วว่าแต่งหน้านะครับ
มื้อนี้อยู่วิเชียรนะครับ
มื้อนี้อยู่วิเชียรบุรีครับ
คนละมื้อกับมื้อนั้น เสื้ออาจสิตัวเดียวกัน
เสือตัวเดียวกันครับ ตัวเก่า นะครับ กะ
มันบ่หนาวมันบ่ร้อนบ่ได้เปลี่ยนหรอก
ครับผม
ผมเป็นคนบ่มีขี้กินขี้แตก
ครับ <laughs> ก็ ขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่คอมเมนต์มาบอกวิธีการไปแก้ไขในการ โฆษณานะครับตอนนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับก็ ถ้ามีโฆษณาขึ้นเรื่อยๆก็ ดีใจแล้วครับตอนนี้ดีใจแล้ว
สร้างงาน
15 มื้อนะครับพี่น้องครับบ่เห็นโฆษณาขึ้นมา15 มื้อผมต้องไปไล่แก้ไขหมดเลย นะครับก็ฝาก FC ไปนะครับเด้อ พยายามจะข้ามโฆษณานะครับตอนนี้น้ำมันรถสิเหมือนแล้ว <laughs> ก็มีค่าน้ำมัน <laughs> นะครับ โฆษณาเนี่ยคือเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ ไอ้ลูกแพรเรากำลัง
เบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลังกำลัง
แต่ว่าบ่แม่นขี้กากนี่ขี้เกียจนี่เบื้องหลังเบื้องหลังในการแต่งหน้า
ครับ เบื้องหลังในการแต่งหน้านะครับ
ครับ
ครับ
เบื้องหลังมันขี้กากขี้เกียจ
นี่นะครับตรงนี้ซอง
<laughs> ทำพอยายงแต่งหน้าเนี่ย
แต่ง
เคยเห็นเขาแต่งบ่
บ่เราแต่งไหน
ยามเราเขียนเป็นผู้เฒ่าไหม
เราแต่งไหน เราเห็ดปากอยู่น้ำบ่ <laughs> เวลาเราเห็ดปากมันจะได้หูนะมันบ่
แม่นว่าสิได้วางปากท่าใดยามออกหน้าเวที วางปากไว้แนวใด
ครับ
เดินสายนำแม่นกมาได้5มื้อแล้วพี่น้อง
มื้ออื่นก็ได้เข้าขอนแก่นแล้วเนาะ
มื้อหนึ่งเขากลับขอนแก่น
ครับ
กลับขอนแก่นแล้วก็ ช่วงนี้คนก็บ่ปานใดดอกคนจิตตกนำ ถามว่าอยากเบิ่งบ่คนก็อยากเบิ่งแต่ว่าส่วนมากจักงานไหมน่ะโทรไปถามหมู่พวกอยู่แถวขอนแก่นก็ว่า คนมันจิตตก
ญาติ
มันก็ต้องย้านแล้วก็ป้องกันเด้ครับคันว่าเพิ่นย้านมันก็แม่นคันว่าเพิ่นป้องกันมันก็ถูกแล้ว
ครับ ป้องกัน แม่นครับกับกันนี่ก็แก้
แม่นครับ
กันไว้นะครับ
แม่น มาต่างประเทศก็มาบ่ได้ผู้อยู่ประเทศไทยก็ไปบ่ได้ครับ ชะงักเบิดซุอย่าง
พี่น้องครับ อีกช่องหนึ่งครับช่องYouTube นี่ช่องลูกแพรอุไรพรนะครับ ตอนนี้จะขาดอยู่ประมาณบอง200 ชั่วโมงนะครับ ก็อยากให้พี่น้อง FC เข้าไป ช่วยเบิ้งนะครับเบิ้งคลิปเบิ้งหยังเพื่อสะสมชั่วโมงให้มันครบนะครับ
ถ้าอยากช่องนี้ไปช่องพุ่นคือกัน บางหม้องนะ
แม่นครับ
ถ้ามันล้นช่องนี้ก็ไอ้
ไปเบิ้งช่องพุ่น
ไปช่อง
ครับผม
ช่องพุ่นส่วนมากสิเป็นการแสดงแล้วก็ รายการต่างๆแต่ว่าช่องนี้เป็นรายการสดๆ
ครับถ้าหลังจากที่มันเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับ ช่องลูกแพรไรพ่อนี่ผมจะเป็นคลิปในการหนาเวทีเนาะ
แม่นๆครับ
เป็นคลิปหนาเวที
ที่เดินทางไปคอนเสิร์ต
คลิป ไปคอนเสิร์ต
เกี่ยวกับการแสดงแล้ว
แต่ช่องมันต้องถอนนี่จะเป็นคลิปการอยู่ การไปหันไปนี่การชีวิตประจำวันนะครับ
การ แม่นครับ
แล้วก็อีกช่องหนึงก็ค่อยๆเฮ็ดไปมีเก่าคนติดตามอยู่ตอนนี้ช่องลูกแพรวไรพรรายการแซ่บบ่ซื่อนี่สิเป็นรายการไปเยี่ยมยามครับ ไปเยี่ยมยามผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เฮ็ดแนวกินนะครับ ไปยามปอยฝ้ายไปยาม ไอ้ขมอด
คนศิลปิน
สุคนนะครับ
ผู้ใดสิมายามผมก็สิมายาม
ครับ แต่ว่าบ่ซื้อเนาะ
แบ่งสารปันส่วนไป
<laughs> แล้วก็
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อธิบายในเป็นหยังคือแซ่บบ่ซื่อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
จะฝากบอกว่า
เออให้มันดึงไปมัน แฟนคลับมาหลายๆกว่า ม่วนไปพี่น้องม่วนไปนะ
นวลไปนะแย่งมึง
โอ้ย ฟังแต่เสียงเราพี่น้องเอ้ยโอ้ย ศิลปินกับพ่อแห้งพ่อค้าพ่อขายกับพ่อแห้ง4
<laughs>
ทุ่มโอ้ยบ่อยากพักไปไสก็ได้ สมัยแต่ก่อน4 ทุ่ม5 ทุ่มยังแตกทื่อๆอยู่
คนหลายคนหลายครับ
ยังลังมาอยู่
ตอนนี้นั่งอยู่ในรถได้พี่น้องบ่ได้อยู่
แม่ บ่ได้จังดอก
ข้างนอกนั่งอยู่ในรถยุงหลาย
หลาย
ก็ คนแล้ววันนี้สิเปิดงานจักโมงครับ2 ทุ่มบ่
ผมก็ว่าซั่นแหละจ้ะแต่ว่าไอ้ แต่เว้า10 ปีขึ้นหลัง เอาเป็น10 ปี20 ปีขึ้นหลังแล้วไปศาลพระนเรศวรเนี่ยอยู่ วิเชียรบุรีมาประจำคนหลายแต่กี้
อื ม ครับ
คนหลายครับมันสิมีลิเกหนัง แล้วก็เทค
ครับ
ช่วงนั้นมันสิเป็นเล่นสดเด้
อืม
เทคช่วงนั้นมันสิเป็นโซนไอ้โซนเขาเอิ้นอิหยังรำวง
ยุคนั้นที่ยุคเศรษฐกิจดีเนาะ
ครับกับรำวงไอ้วัยรุ่นสามัคคีเอวัยรุ่นสามัคคีนี่นะครับยุควัยรุ่นสามัคคีชุกไอ้ยุคนี้ครับผมจำบ่ผิดช่วงนั้นผมเล่นคีย์บอร์ดอยู่ผมเล่นอันคีย์บอร์ดอยู่ไอ้เสกเราก็ยังได้มาเล่นกีตาร์เลย
บ่
ไอ้เสกนี่มันคนโคราชเด้
คนโคราชคนพิมายคนพิมายครับ
แล้วช่วงนั้นเรามานำรำวงเนี่ย
บ่
ครับผมจำบ่ผิดนะ
ยังทันเป็นเสกบ่
แม่นครับเราน้อยๆเลยช่วงนั้นตอนนั้นผมกัน รุ่นผมเล่น
เพราะว่าที่เบิ่งเราเสกโลโซนี่รุ่นเดียวกัน
ตอนนั้นเราเล่นเลยเราเล่นอย่างเราแค่พูดหน่อยๆเนาะมาเล่นนั่นนี่ละมาเล่นรำวงอยู่เด่นรำวงคือว่าเป็นไอเสียงนั่นล่ะ
ครับ
ใช่ช่วงนั้นเราเล่นกีตาร์
ครับ
ก่อนเราสิไปนั่น
ก่อนจะไปเป็นเสกโลโซ
เพราะว่ารำวงมันอยู่แถวสระบุรีรำวงแถวสระบุรีรำวงลพบุรีรำวงแถวโคราชพิมายนี่หลายเลยครับ
ครับ
ตอนนั้นวัยรุ่นสามัคคีเอวัยรุ่นสามัคคีบีวัยรุ่นสามัคคีซีเนี่ย ดัง ตอนนั้นผมก็ยัง
เขียนคิวไปนี่
อยากคิวอะไรเงี้ย
เฉพาะเป็น
โดน
ลางๆโลนๆนะ
ไปเรื่อยไปเรื่อยคิวก็จะมาทันเงี้ย นานวันแล้ว
นวลไปลุย
ฮุบฮุบว่ะ ฮุบฮุบหน้านวลฮุบฮุบอยากเต้นคุบเอาคือจี้ปูม
นะ
มันแต่งหน้าเขาองอยากลงรถเลย โอ้ย คนเปลี่ยนไปเวลาเปลี่ยนไปนะครับ ก็ยังดีอยู่ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ที่เฮ็ดให้ผลงานเพลงของลูกแพรอุไรพร เป็นตำนานก็จริงอยู่ แต่ว่าจากตำนานมาสู่ความเป็นอมตะ หากินได้นะครับ จากนี้ไปจนฮอด พู้นล่ะ เสียชีวิตพู้นล่ะ บ่อนเว้าหมดลมหายใจครับ
หมดลม หมดลม
บ่ว่าสิเป็นรักสาวนครสวรรค์น้ำตาจ้าน้อย ผู้กองหน้าฮ้านเสียงอิสานนะ
ครับ
ถ้าร้องขึ้นก็โอเคอยู่ ซอยงานอยู่ร้านเหล้าโอ้ยอีกหลายเพลงทั้งเพลงคู่ทั้งเพลง บอกกับใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องก็ถามมาเพราะว่าเคยตั้ง <coughs> คำถามขึ้นมาตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วว่าโจทย์คำถามบ่
ครับ
เอาไอ้แพรอาจารย์คือว่าสิไปเฮ็ดกับไอ้ใหม่คือสิว่าสิไปคอนเสิร์ตกับไอ้ใหม่ หนึ่งมันเป็นกลางงานแล้วไอ้ใหม่เราก็มีงานเจ้าภาพก็เลยคุยกันกับไอ้ใหม่ว่า
เอาไว้แล้วหน้านี้ก่อน
บ่ตอนนี้เราก็เริ่มคือกันเดะคันมีงานเจ้าภาพเจ้าภาพไอ้เจ้าภาพใดนั่นนะครับอยากได้ไอ้ไหมกับไอ้แพรร้องคู่กัน
ก็ได้
ก็ได้คือกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราก็สิบ่ท่าเวลา มันเสียเวลาไปซื่อ
ครับ
แล้วก็คันผู้ใดอยากได้งาน อยากจ้างสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทย
เป็นมินิคอนเสิร์ต
เป็นมินิคอนเสิร์ต
โทรเข้ามาเลยครับ
<coughs> โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
095
095
216
216
6916
ครับผมเบอร์สำนักงาน
เบอร์มาหาผมก่อนเดี๋ยวผมประสานกับสำนักงานให้
โทรมา ได้มาหาอาจารย์บุญล้อมก่อนก็ได้
โทร ประสานมาหาผมก่อนก็ได้
มาหาเจ้าของช่องก่อนเนาะ
จองช่องครับ
เดี๋ยวเราสิประสานให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเดี๋ยวผมจะโทรไปประสานที่สำนักงาน
คันสองดาวรุ่งลูกแพรไหมไทยนะครับ มินิคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตครับ
มีดนตรีพร้อมแล้วก็สองดาวรุ่ง
สองดาวรุ่งก็คือมี backup มีไหมไทยมีลูกแพรแล้วคือ
ครับ
มินิคอนเสิร์ตนี่คือเล่น3ชั่วโมงเต็มๆครับ
เต็มแม่น
เล่น3ชั่วโมงเต็มๆนะพี่น้องเด้ออิ่มเลยครับ
ครับแต่ว่าคันอยากให้ลูกแพรไปกับวงก็โทรมา
ครับ
วงไอ้ไหมนะครับวงไอ้ไหมก็ไปได้เพราะว่าเขาถามมันท่าโดน
ครับ
เพราะว่าก็เลยคุยกันแบบใหม่ ที่แรกว่าสิเฮ็ดนั่นล่ะพอดีไอ้ไหมเราก็ได้รับงานไปแล้ว
ครับ
ในฤดูงานนี้นะครับก็เลยบอกว่ามันบ่ทันแล้วล่ะ บ่ทันคันบ่ทันจั่งซั้นเราก็เสนอเจ้าภาพไปคันเพิ่นเจ้าภาพอยากให้ลูกแพรไปร้องคู่กับไอ้ไหม
ครับ
เอาอรรถรสบ่
แม่น
อรรถรสแบบเก่าๆนะครับ
อยากเห็นภาพเก่าๆนะครับ
ภาพเก่าๆ
ก็คือนั่นนี่แหละครับเป็นร้องคู่กัน
ลูกแพรมาร้องแม่ฮ้างก็คือลูกแพรไหมไทยมาร้องแม่ฮ้างก็คือไหมไทยแต่ว่าคันลูกแพรไหมไทยมาร้องแม่ฮ้างนำกันมันก็คือจะเป็นลูกแพรไหมไทย
ครับ ครับมันสิสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับสมบูรณ์แม่นนั่นคือที่ไปที่มา
ครับผม ครับ
ฝากด้วยพี่น้องเด้อครับคันอยากได้ลูกแพรไหมไทยนะครับไปร้องคู่กันโทรมาที่
มินิคอนเสิร์ตนะครับ
ถึงมินิคอนเสิร์ตถึงไปนำวงแม่นถึงวงใหญ่
เป็นมินิคอนเสิร์ตทั้งวงใหญ่ทั้งวงใหญ่นะครับโทรมาที่095นะครับ216 6916ย้ำนะครับพี่น้องเด้อ 0952166916 นะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ ค่ะผู้ใดอยากจะเอา
สองดาวรุ่ง
สองดาวรุ่งไปนะครับ ไป
เสพงานบ่ว่าสิเป็น
ทำการ
ขึ้นบ้านใหม่ใส่เรือนงาม
ครับ
นะครับ
งานแต่งงานหยังไรเมด
งานแต่งงานหยังได้หมดเด้อพี่น้อง
งานบุญนะครับ
ร้องเพลงเดียวก็ เพลงเดียวก็ร้องเพลงคู่ก็ร้อง
ครับ
เพลงเดียวไอ้ไหมก็หลายเพลงเดียวไอ้แพรก็หลาย
ครับแล้วก็จะมีเพลงครูครับ
แล้วก็สิมาเพลงคู่แม่นครับ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะครับ
เต็มๆครับพี่น้อง
แล้วก็ สิมีลูกวงไปนำอยู่ดอกมั้ง
ครับมีครับ
ลูกวงนะครับ ฝากน้องๆนุ่งๆนี่ล่ะไปนำหาเที่ยกะ คอนเสิร์ตบางคอนเสิร์ตก็อาจสิเอาไอ้ฝ้าย
ไปนำ
ไปแจมอาจสิเอายายจื้นไปแจม
ครับ
อาจสิเอาไอ้มอดไปแจมก็ได้
ครับ
นะครับนี่คือรับเลยเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเบอร์ไหนก่อนอาจารย์บุญล้อม
0952166916
ครับนี่คือเบอร์ติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ครับผมครับ
นะครับม่วนกันอย่างเต็มที่ถ้าอยากได้ถ้าจะเบิ่งอรรถรสแบบเก่าๆเบิ่งไอ้ไหมแล้วก็เบิ่งแล้วเบิ่งไอ้แพรแล้วก็เบิ่งแล้วผู้ลางคนว่าโอ้ยอยากให้มาลองคู่กันมึงเด้อยากให้ยายจื้นมาเล่นตลกนำบ่
ครับ ครับ
ได้ ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ งานแจกข้าวหา <laughs> แจกข้าวหาผู้เฒ่าผู้โถ
เอา ครับผู้ใดอยาก เฮ็ดหยังอ่ะขึ้นบ้านใหม่อยากมีแนวงาน
แต่งงาน
แต่งงานอยากมีแนวงาน
เสาลูกหลุม
หรือกลับมาจากเมืองนอก อยาก
กลับบ่ได้กลับบ่ได้
บ่ได้เนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้ อย่าบอกเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้
มันจะบ่ เอาอนาคตข้างหน้าไกลๆอนาคตข้างหน้าไกลๆนะครับ
ยังบ่ทันได้ตื่นเลยอนาคตทางไหนอย่าบอกว่าถึงเอาปัจจุบันก่อน
เอาปัจจุบันเดี๋ยวนี้
ซุ่มอยู่ทางบ้านเฮานี่แหละผู้ใดอยากจ้างนั่น
ครับ ออมแอมนะครับออมแอมในโซนอีสานบ้านเฮานะครับ
โอ้โซนอีสานและประเทศไทยล่ะบอกรวดทั่วอาณาจักร
กับสามชายแดนบางแต่จะเฝ้าต่อ
ไปคือเก่า ไปคือเก่า
เอาครับก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
สู้อิหยังกว่าเบอร์ติดต่อนั่นน่ะ ครับ ครับ
0952166916 ครับติดต่อได้เด้อครับเด้อ
ลูกแพรไหมไทย
ถูกแพ้ไหมไทยครับมินิคอนเสิร์ตนะครับ
คอนเสิร์ตเต็มวงกับไป
ทั้งวงทั้งเต็มวงใหญ่กลับไปนะครับ
ครับเต็มวงใหญ่กับไป
ครับ ครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมกำลังเขียนคิวอยู่ครับเนี่ยเขียนแล้วเนี่ยเขียนแล้วพูนดำครั้งหนึ่งเรา
แม่น มันดำปื้อเลย
ดำปื้อครั้งหนึ่งแล้วนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อีกครั้งหนึ่งเนี่ย <laughs> โอ้
เนี่ย
เอา
โอ้มีหอดเขาบ่งบอกถึงการล่ำเก่ง <laughs> บ่งบอกถึงการล่ำเก่งขนาดนี้เดี๋ยวนี้
โอ้มีไฟเลยตอนนี้
เหนื่อยหมดเลยวะ
โอ้ย
เรียบไปไหนแล้ว
สาย
ศีล
เสียนครับ นั่นนะ วันไหนวัน ยังไงดังเลย
สายันเนาะ
โอ้สายันสายัน
ไปไปครับตัวลูกแม่ไว้รับเก่งในบาทพูดอ่ะ
หมูมีไฟอ่ะ
กี่มันอยู่กี่มันอยู่ปาก ก็ยิ้มประเทศประเทศที่ดีเดี๋ยวมาล่ำทำไมเขามีกี่มันเองเดียว
งานวะ
เนี่ย
เอาพี่น้อง สำนีได้พี่น้องเด้อ
พอได้หัวอยู่ดอก
พอได้หัวอยู่ครับสวัสดีครับผม